เคยได้ยินใช่ไหมครับว่าเราสามารถปูกระเบื้องทับกระเบื้องเก่าได้เลย แล้วมันปูได้จริงไหม เดี๋ยวผมจะพาไปวิเคราะห์ในคลิปนี้มีคำตอบให้ครับ สังเกตดูนะครับว่าห้องน้ำห้องนี้นะ มันจะมี slope อันนี้คือท่อ floor drain นะฮะท่อ floor drain ของห้องน้ำทั้งหมดเลยนะ ห้องน้ำทั้งหมดพื้นที่ตรงนี้ นะครับ จะไหลรวมมาอยู่ที่ท่ออันนี้ที่เดียวเลยไม่มีที่อื่นนะครับโอเคพอเรารู้ floor drain แล้วครับเรามาดูต่อว่าเห็นไหมฮะตรงนี้ มันมี step อยู่ แสดงว่าช่างเก่าเขาทำเพื่อ ให้ตรงนี้เป็นโซนเปียก ตรงนี้มีฝักบัวนะครับฝักบัว เพราะงั้นตรงนี้เป็นโซนเปียกนะครับ ข้างบนก็จะเป็นโซนแห้ง แต่ก็ไม่เห็นแม่งจะแห้งเลย เพราะว่าก็ยังมีชื้นๆเปียกๆแฉะๆอยู่นะครับ ก็แสดงว่าพื้นอาจจะ slope ไม่พอนะครับ เพราะงั้นข้อแรก มี2 step และข้อต่อมาเห็นไหมครับ มีธรณีประตู สมมุติว่าก่อนที่เราจะปูกระเบื้องครับ เราต้องทำอะไรครับ เช็คกระเบื้อง เช็คไงครับ ก็เหมือนคราวที่แล้วที่ผมลงไป เหรียญ5วิเศษนะครับ ในการเช็คนะครับเคาะ ทุกแผ่นนะครับ ทุกแผ่นเลย โอเค พื้นห้องน้ำส่วนใหญ่ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีนะครับ ซึ่งไม่ได้เป็นปัญหา แต่ปัญหาคือตรงนี้ครับ ธรณีประตู ถ้าเราปูทับได้นะครับ แต่ว่ามันจะเกินขึ้นมาอีกเซนหนึ่งเพราะฉะนั้นธรณีประตูไม่พอแล้ว เวลาล้างห้องน้ำคือน้ำกระชอกออกไปข้างนอกแน่นอนถูกไหมฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ย มันมีสองทาง ถ้าเราอยากจะปูทับกระเบื้องเดิม ปูได้ แต่ว่าเราจะต้องเพิ่มธรณีประตูให้สูงขึ้นมา เราก็ต้องมาดูอีกว่า บ้านหลังนี้มีคนชราอาศัยอยู่ไหม ถ้ามันสูงกว่านี้ ซึ่งตอนนี้มันสูงประมาณ10 เซนนะครับ ถ้ามันสูงกว่านี้อาจจะเป็น15 เซน ถ้าผู้สูงอายุหรือคนชราสามารถรับได้ในการข้ามที่จะเข้าห้องน้ำก็จบ ตรงนี้ปูทับได้เลย แต่ถ้าเกิดว่ามีคนแก่หรือผู้สูงอายุ แล้วตรงนี้มันสูง10 เซนละ มันไม่สามารถที่จะข้ามมาไหวละ เพราะงั้นตรงนี้จะต้องรื้อครับ แล้วปูใหม่ อีกอย่างหนึ่งนะครับ ที่เราจะลืมไม่ได้นะครับ คือเรื่องของประตูนะครับ ประตูห้องน้ำห้องนี้เป็นการผลักเข้ามาในห้องน้ำนะครับ แล้วก็แทบข้างล่างนี่แทบจะติดกระเบื้องเลยนะแนบเลยนะครับ ส่วนตรงนี้แนบเลย อันนี้ขนาดรื้อและปูใหม่ยังยากเลยนะ แต่ถ้าเกิดสมมติว่าประตูบานนี้เปิดออกไปข้างนอกห้องน้ำอันนี้ไม่มีปัญหานะครับ เราถ้าเกิดพื้นห้องน้ำกระเบื้องทั้งหมด perfect เราเช็คแล้วเราสามารถปูได้เลยปูทับได้เลย แต่นี้เจ้าของบ้านก็ต้องมาเลือกนะครับว่า จะยอมรื้อกระเบื้องพื้นหรือ หมุนกลับประตูวงกบประตูให้ประตูเปิดออกไปนอกห้องน้ำ ก็ได้เหมือนกัน อันนี้ก็แล้วแต่ เจ้าของบ้านจะคุยกับช่างยังไงนะครับ และนั่นก็คือคำตอบนะครับ และสำคัญก็คือว่า ปูนกาวที่เราต้องใช้ปูเนี่ยมีสิ่งสำคัญมาก ผมจะลงไว้ให้ในตะกร้า ใครสนใจไปกดสั่งซื้อได้นะครับ แล้วก็อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งเพื่อการแจ้งเตือน กดไลค์กดแชร์ให้ช่องเราด้วย จะได้ไม่พลาดคลิปดี